แฉสนั่นวงการอีกรอบ เปิดหลักฐาน ‘อดีตพระเอกดัง’ ทำร้ายผู้หญิง ซ้ำคบซ้อน สอง คน ชื่อของอดีตนักแสดงดังยุค เก้าสิบ อาทิตย์ ริว กลับมาเป็นประเด็นร้อนสะเทือนแวดวงบันเทิงอีกครั้ง หลังมีเพจออกมาแฉพฤติกรรมทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นแฟนคลับที่สายเปย์ถึงขั้นออกรถให้ ทั้งนี้ทางเพจยังได้เปิดเผยแชทที่คุยกับพี่สาวของหญิงคู่กรณีที่โดนอาทิตย์ ริวทำร้ายร่างกาย ทางเพจยังเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าริวก็มีแฟนอยู่แล้ว ความไม่ได้ไร้บ้าน มีห้องเช่าสองห้องเดือนละ หกพัน และเมียคนปัจจุบันเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด ล่าสุด อาทิตย์ ริว ได้เปิดใจผ่านรายการคุยทะลุดราม่า ช่อง เวิร์คพอยท์ ซึ่งบางช่วงบางตอนเจ้าตัวยอมรับว่าทำร้ายฝ่ายหญิงจริง เหตุเกิดจากความเมาจึงมีการยื้อยุดฉุดกระชากกัน ริวยังยอมรับอีกด้วยว่าผู้หญิงทั้งสองคนเขารักผม ผมคบซ้อนเอง